วันนี้เราจะมาสอนพายเรือนะครับสำหรับเอาแบบง่ายๆสำหรับท่านที่งงว่าการพายเรือทำยังไง นี่พาย อันนี้เรือนะครับ ก็รวมกันเป็น พายเรือ <laughs> คือการพายเรือบางคนจะงงว่าต้องพายขวา แล้วก็พายซ้ายอันนี้สำหรับเริ่มต้นใหม่เนี่ยถ้าคนจะพายขวาพายซ้ายเราไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเรือมันจะเปียกให้พายขวา แล้วข้ามหัวมาพายซ้าย แต่เอาแบบถูกต้องเลยเนี่ยจริงๆมันไม่ยากครับมันก็คือการพายไปทางขวาแล้วพอเรือมันไปทางซ้ายเราก็เอาพายกั้นไว้เทคนิคทำไงก็ได้ให้เรือตรงครับพายขวา พายซ้ายใช่ไหมฮะคราวนี้มาดูกันแล้วเราลองหัดใหม่ครับ เราไปทางขวาปุ๊บ เราก็มือค้างไว้อย่างนี้ฮะเรือมันก็จะตรง พอเราพายไปปุ๊บเรือจะทางซ้ายเราก็พายคาไว้ครับ มันก็จะตรงจริงๆมันง่ายแค่นี้เอง เราลองจ้วงลงไป นะ เอาพายลงไปตรงๆแล้วดึงเข้ามาตรงๆ แล้วก็ค้างเอาไว้ เรือก็จะตรงไม่ยากพายลงไป ค้างไว้ เพราะพายนี่เป็นหางเสือครับมันพายเข้าไปแล้วค้างไว้ นะครับ อย่างนี้ คราวนี้ที่เราเห็นเขาพายกันทำไมง่ายจังคือการบิดข้อมือครับ จริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องเอาตรงไว้อย่างนี้เราใช้บิดข้อมือพายลงไปบิดข้อมือเพื่อกลับด้านมันจะได้ง่ายพายลงไป บิดข้อมือเรือมันก็จะกลับมาเห็นไหมฮะพายปุ๊บไปทางซ้าย บิดข้อมือค้างไว้เรือก็จะเอนกลับมาขวาเองแค่นี้เอง ง่ายๆกับการพายเรือนะฮะไม่เชื่อลองดูลำหน้าครับ อันนี้แปดสิบเจ็ดครับ นี่เป็นไงฮะ ดูครับ เฮียนะ พาย บิดข้อมือ เฮียแล้วเดี๋ยวดูการเข้าบ้านนะครับ นี่จะเป็นการวาดนี่เรียก advance ครับคนนี้ advance แล้ว เนียนไหมฮะ ซ้ายขวา ดูดูวิธีการ
มันจะสูบเหรอ
พ่ออยู่
นะ
พ่อเขาอยู่ สูบไปแล้วเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่มันเห็นน้ำมันไหล มันเห็นน้ำมันไหล
ก็ก็สูบห้านาทีก็หมดแล้วย่ะ
ฮะ
ห้านาทีก็แห้งแล้ว
แล้วก็สูบมันแห้ง
ก็สูบไปแล้ว
ลมมัน
เดี๋ยวเราไปขึ้นด้านโน้นกันครับคนแก่เข้าประตู นี่คือพายเรือเข้าบ้านเลย พายลงไปแล้ว งัดขึ้นมาก็ได้ข้าม บางคนก็ใช้งัดนี้ออกข้ามมาแล้วแต่ อันนี้เราจะไปซ้ายเราดึงเข้ามาเลยให้หัวเรือไปทางซ้ายดึงเข้ามาก็ค้างไว้ นะครับ ขวา ทนนิดนึง อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการเข้าจอดนะครับเวลาการเข้าจอดเนี่ยเขาจะเรียกการว่าการว่ายคือต้องทำพายแบบนี้ นะฮะก็แบบนี้ดึงเข้ามาเพื่อไม่ให้เรือมันขนาน กลับลำนิดนึง พอมันจะชนนะครับดันออกครับดันออกแล้วก็ว่ายเข้าไปขนานเข้าไปนะ ครับไหลนิดนึง เป็นการเทียบเรือเข้าด้านข้างนะ แค่นี้เองครับง่ายๆกับการพายเรือ